สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนาย justinated คนเดิม หลังจากที่เราเพิ่งสนุกกับการโดดไปโดดมาในกิจกรรมสรรสร้างด้วยหัตถ์สวรรค์พี่หอยเขาก็กลัวเราเหนื่อยครับ เลยหากิจกรรมชงน้ำมาให้เราได้ลองชงดื่มแก้กระหายกัน กับกิจกรรมจิบแห่งความฝันเอาเมามายซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เล่นได้ชิลๆแล้วก็ enjoy มากๆเลยครับ ส่วนว่ากิจกรรมนี้จะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาเล่นไปพร้อมกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการหาคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้จะได้เห็นคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ และก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเพชรทั้งแบบแพ็คแล้วก็แบบรายเดือน ที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัย CODASHOP เนี่ยเป็นคำตอบของคุณได้นะครับ ได้รับรองจากทาง Genshin Impact Official เลยทีเดียวครับ แค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้ description เลือกเกม Genshin Impact กรอก UID แล้วก็เลือกเซิร์ฟเอเชียเลือกแพ็คเติมเงินที่ต้องการ เลือกวิธีการเติมเงิน ซึ่งอันเนี้ยรองรับหลายช่องทางมากเลยครับ ทั้ง Line Pay True Money Wallet ระบบธนาคาร บัตรเครดิต บัตรเดบิต และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ หลังจากนั้นกรอกอีเมลที่ต้องการจะให้ส่งใบเสร็จไป เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้เพชรเข้า ไอ ดี ของเพื่อนๆแล้วครับ ง่ายๆ แล้วก็ไม่ใช้ ไอ ดี password ในการเติมเลยด้วย รับรองความปลอดภัยแน่นอนครับ มาเริ่มต้นด้วยเงื่อนไขของการเข้าร่วมกิจกรรมกันก่อนแล้วกันนะครับ ในการเล่นกิจกรรมนี้เพื่อนๆเนี่ยจะต้องมี rank ผจญภัยขั้นต่ำที่เลเวล ยี่สิบแปด ขึ้นไป แล้วก็สำเร็จ quest นกพิสูจน์หวนคืนสู่สายลม ที่เป็น quest เกี่ยวกับการสร้าง Jade Chamber ขึ้นมาใหม่ครับ และอีกทั้งเพื่อนๆจะต้องสำเร็จ quest วองขึ้นไม่หวนคืนสู่ทะเล หรือก็คือตัว quest ในเรื่องของยูล่านั่นเองครับ ซึ่งโดยปกติจะปลดล็อกให้เล่นตอน เอ อาร์ สี่สิบ เป็นต้นไป แต่ในช่วงกิจกรรมนี้พี่หอยเขาจะใจดีปลดให้เราเล่นตั้งแต่ เอ อาร์ ยี่สิบแปด เลยครับ ก่อนเล่นกิจกรรมนี้ก็อย่าลืมไปสนุกกับเนื้อเรื่องของยูล่าด้วยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราทำตามเงื่อนไขของการเข้าร่วมกิจกรรมจนครบถ้วนแล้วเนี่ย ก็จะมี quest จิบแห่งความฝันเอามามาเกิดขึ้นมาที่ร้านเหล้า Angel Share ครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ย warp ไปได้เลย พอไปถึงเราจะได้เจอกับคุณลูกา ซึ่งเขาจะบอกกับเราว่าในขณะนี้ร้าน Angel Share ของเขากำลังจัดกิจกรรมสัปดาห์แห่งบาร์เทนเดอร์ขึ้นมา ซึ่งจะอนุญาตให้บาร์เทนเดอร์หน้าใหม่เนี่ยได้ลองเข้าไปดูแลร้าน Angel Share ดูครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ว่านักเดินทางจะสนใจหรือไม่สนใจกิจกรรมนี้ก็ตาม ตัวไพมอนเนี่ยก็จะลากเราไปร่วมกิจกรรมอยู่แล้วครับ ก็ให้เราตอบตกลงแล้วก็เริ่มกิจกรรมกันได้เลย พอเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนของการอธิบาย gameplay ของกิจกรรมครับ โดยคุณชาวบาร์เทนเดอร์เดิมของร้าน Angel Share เนี่ยก็จะสั่งให้เราได้ลองทำกาแฟให้เขาสักสามช็อตเพื่อเป็นการลองมือครับ โดยวิธีการชงเครื่องดื่มของกิจกรรมนี้คือการเลือกวัตถุดิบที่อยู่ในรายการทางด้านขวา สาม อย่างใส่ลงในถ้วย ซึ่งจะเลือกใส่อะไรบ้างเนี่ยก็ให้เราดูจากสูตรเครื่องดื่มที่เมนูทางด้านซ้ายล่างของจอได้เลยครับ จากนั้นกด ดับเบิลยู เอส ดี แทนเครื่องหมายลูกศรเพื่อผสมวัตถุดิบเข้าด้วยกัน แล้วจึงกดปังย่าให้โดนปริมาณเครื่องดื่มที่ลูกค้า request ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ซึ่งในรอบนี้คุณพี่ชาวเขาสั่งตัวของกาแฟสามช็อตมา งั้นเราก็จัดให้เขาแบบเข้มๆเลยครับ หลังจากที่เราชงกาแฟกันเสร็จแล้วก็เป็นอันจบในส่วนของการแนะนำ gameplay ของกิจกรรมครับ ต่อมาเราก็มาเริ่มกิจกรรมจริงๆกันสักทีครับ โดยในแต่ละวันเนี่ยจะมีแต่ละตัวละครในเกม Genshin Impact แวะเวียนกันมาในร้านของเราครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยจะเป็นดิลุก เคยะ แล้วก็โรซาเลียครับ ในส่วนของดิลุกเนี่ยเขาอยากให้เราทำ Grey Valley Sunset ให้กับเขา เพราะฉะนั้นเราก็เลือกโถจุ้ยสามโถแล้วก็ชงน้ำผลไม้ให้กับเขาได้เลยครับ มาต่อกันที่เคยะกับโรซาเลียกันครับ ทางเคยะเนี่ยเขาอยากได้ Moonlit Alley เพราะฉะนั้นแก้วนี้ก็ใส่ตัวของโถกาแฟ นม แล้วก็ถ้วยโกโก้ลงไปได้เลยครับ อ้อแล้วแก้วนี้เนี่ยต้องกดปังย่าให้โดนแก้วใหญ่ด้วยนะ พี่แกเขาหิวครับ ส่วนทางโรซาเลียเนี่ยเป็นเครื่องดื่มง่ายๆแค่ชาดำเองครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่โถชาสามโถลงไป แล้วก็ชงให้เธอดื่มได้เลยครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของกิจกรรมในวันนี้ครับ ยังเหลือกิจกรรมอีกหลายวันเลยให้เราได้ลองเล่นกัน แล้วก็อีกทั้งยังมีโหมดท้าทายบาร์เทนเดอร์ให้เราได้เข้าร่วมกันในอนาคตด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมนี้กันทุกวันด้วยนะครับ ของรางวัลมากมายเนี่ยรอเราอยู่เพียบเลย เอาล่ะครับ ชอบกิจกรรมแบบนี้กันไหมครับทุกคน ถ้ารู้สึกชอบยังไงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ partner ของเรา CODASHOP ด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาร้านเติมเพชรที่สะดวกและก็ปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้ร้านเดียวเลยครับ ลิงก์เติมเงินของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดของทุกคนนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ